สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปนะครับผม แนวทาง รัฐบาลไทยนะครับผม N3 N6 นะครับผมนะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับ รวยรวยรวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ครับผม รัฐบาลไทยวันที่16ตุลานะครับผมผลที่ออกนะครับ ล่างออก00 3ตะบนออก962 2ตะบนออก62นะครับผม มาสรุปผลกันก่อนนะครับ เลขนาคราชวางรูดบน นะครับ บนล่างนะครับ บนล่าง นะครับ เข้าตัวเดียวครับ เข้ารูด2นะครับ เข้ารูด2บนนะครับ วาง3ตัวนะครับผมไปที่6 2 8นะครับเข้า ผลที่ออก962นะครับผม นะครับผิดตัวเดียวนะครับผมผิดตัวเดียว นะครับ เอาละครับผมที่ผ่านมาก็ลงให้แค่นี้นะครับผมคลิปเดียวนะครับ รัฐบาลไทยและคณะทำคลิปเดียวนะครับผม เช่น เหมือนเดิมครับวันนี้เหมือนเดิมครับ วันที่1พฤศจิกายนนี้ก็คลิปเดียวนะครับคลิปของวันนี้นะครับ มาดูต่อครับผมเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ นะครับผมใจเย็นนะครับ FC นะครับเลขราชจะทำย้อนหลังให้ดูหนึ่งงวดก่อนนะครับ นะครับให้เห็นสูตรก่อนนะครับ เลข นาคราชนะครับผม รัฐบาลไทย นะครับผลของวันที่16นะครับ16ตุลานะครับผม16ตุลา ก็คือผลที่ออกก็คือ1 7 7 1 8 6 6 5นะครับผม16ต่อคอ 718นะครับผม718 665นะครับ718 665ล่างออก665ล่างออกนะครับสักครู่นะครับ665ล่างออกอะไรออก ล่างออก59นะครับ59นะครับ นะครับ นะครับ มาดูสูตรครับผม สูตรนะครับผมใช้10กับหน่วยบนนะครับผม10กับหน่วยบน แค่2ตัวนะครับผมแค่2ตัว บวกกันนะครับผม นะครับ6บวก5ได้11นะครับใช้ตัวท้ายนะครับผม นับเพิ่มอย่างละแต้มนะครับจำนวนนะครับ1แต้ม3ครั้งนะครับผม1 2 3 4บวก2นะครับ ได้6 7นะครับ ผลของวันที่นะครับผม อันนี้ที่1ตุลานะครับขออภัย ผลของ16ตุลานะครับผม16ตุลา ครับผลที่ออก4829นะครับผม4829 62นะครับ ล่างออก00นะครับ หลุดเฟรมนะครับ FC นะครับผมเห็นนะครับ ครับใช้สูตรเดิมครับผม ใช้10กับหน่วยนะครับบวกกัน นะครับ ก็8บวก2 6บวก2เท่ากับ8นะครับผมนับเพิ่มอย่างละแต้มจำนวน3ครั้งนะครับผม นะครับบวก2เท่ากับ3เท่ากับ4นะครับ นะครับ เราก็จะได้นะครับผมได้คู่เจาะนะครับเลขล่าจะเขียนคู่เจาะไว้ก่อนนะครับผม ทั้งหมด15คู่นะครับจะทำการตัดด้วยสูตรนะครับเดี๋ยวจะแจกแจงสูตรอีกทีนะครับ ก็จะมีนะครับผม จับแล้วก็จะมี89 80 81 83 84นะครับผม90 91 93 94 34 01 03 04 13 14ครับ นะครับ นี่คือ15ชุดเต็มนะครับของวันที่10ของวันที่11วันที่1พฤษภาคมนะพฤศจิกายนนะครับขออภัยครับ1พฤศจิกายน ชุดเต็มนะครับผมเลขราชทำให้ดูนะครับก็ยกนะครับ สูตรตรงนี้มานะครับวันที่นะครับ4 8 2 9 6 2นะครับ ทำลูกศรเลยครับผม เลขราชจะทำเป็น3หมวดนะครับ หมวดหลัก10นะครับ2หมวดแล้วก็หมวดหลักหน่วยนะครับหมวดหลักหน่วย1ชุดนะครับ หลัก10ก่อนนะครับผม ก็ใช้2 3 4นะครับ5 6 7นี่คือ10นะครับผม10นะครับ หน่วยครับผม หน่วยก็นับนะครับ ต่อเลยครับผม หน่วย8 9 0นะครับหน่วย นะครับ นะครับผม วิธีการคัดนะครับ ก็นะครับ2บวก1นะครับ ได้เท่ากับนะครับ 2บวก1ได้เท่ากับ3นะครับ เราก็จะคัดลงมานะครับ 10นะครับ หลัก10นะครับ หลัก10 3บวก3 6นะครับ นี่คือหลัก10นะครับ หน่วยครับ หน่วยนะครับผม ทีนี้หลัก10ก็จะมีตรงนี้ นี่นะครับคือ10นะครับ หน่วยครับผม ที่เหลือนะครับ2 4 5 7 8 9 0นะครับ เป็นหน่วยนะครับผม2 4 5 7 8 9 0เลขราชทำให้ดูนะครับ ทีนี้นะครับผม เมื่อจะจับนะครับเราได้นะครับเราได้นะครับหลักเลขหลักแล้วนะครับผมก็3กับ6นะครับ3กับ6ฟังที่เลขราชอธิบายนะครับ2 4นะครับ จะไม่จับกับ3นะครับเพราะเป็นอยู่ในหลัก10นะครับ หลัก10ในชุดนี้นะครับผม แต่2กับ4จะถูก6มาจับนะคือ6 4 6 2 3จะต้องไปจับตัวไหนครับ3 5 3 7 3 8 3 9 3 0นะครับ3 5 3 7 3 8 3 9 3 0นะครับผม6ครับผม6มี6 2 6 4จะไม่จับกับ5และ6 5และ7นะครับ ก็จะเป็น6 2 6 4 6 8 6 9 6 0 6 2 6 4 6 8 6 9 6 0นะครับ ทีนี้นะครับผม เราได้ตัวทั้งหมดมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 0มี10คู่10คู่นะครับเราก็จะใช้ตัวข้างบนนะครับขึ้นไปตัดนะ หลักหน่วยนะครับผม มี8 9 0ตรงนี้นะครับผม หลักหน่วยที่เด่นนะครับ8 9 0เราก็มาดูครับผม8 9 0ตรงไหนนี่ครับ นี่นะครับผม ทีนี้ในนี้มันมีหลัก10เป็น3กับ6ตรงนี้มีไหมครับมีแค่3ตัวเดียวนะครับ มี3ตัวเดียวนะครับ ทีนี้ก็จะไปจับเลยครับ 38นะครับผม จะคัดลงมานะครับผม จะคัดตัวนะครับผมมี38 39 30เนี่ยครับผมได้3คู่นะครับได้3คู่ ครับ3 38 39 30นะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับผม3คู่นี้ ตรงนี้ไม่มี6ตัวกันคือ6นะครับก็จะได้68 69 60ทั้งหมด6คู่นะครับ6คู่นะครับ FC นะครับ หลุดเฟรมนะครับขออภัยนะครับ FC ครับ มองเห็นไหมครับ ขออภัย FC ครับสักครู่นะครับ ได้แล้วครับผมได้แล้วครับ ทีนี้นะครับผมเมื่อเราได้ ตัวนี้นะครับในกราฟ พอดีฝนมาตกนะครับผมนะครับ จากแดดออกเปรี้ยงๆก็ฝนมาตกนะครับผม เด่นก็จะมีแค่3คู่นะครับผม เด่น3คู่ นะครับก็คือ3นะครับ38 39 30นะครับ ลองนะครับผม ลอง6 68 69 60นะครับตามที่อธิบาย ทีนี้หลักร้อยครับผมหลักร้อยนะครับ หลักร้อยตัวไหนครับ นะครับ หลักร้อย0หลักร้อย7หลักร้อย4นะครับ หลักร้อยนะครับผม นะครับเลขราชทำหมวดชุดตัดชุดอะไรอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับตามที่อธิบายนะครับ ร้อย ร้อยก็047นะครับผม047เลขราชจะจับให้แค่นะครับ3คู่นะครับ จะเอาแค่0มาใส่หลักร้อยนะครับส่วนนะครับที่ไม่ได้ลงให้ก็ มี4กับ7นะครับผมเพราะนั้นถ้ามันมี4กับ7ก็ถือว่านะครับเลขราชทำให้ดูนะครับผม เลขราชจะจับไปที่39 69นะครับ กับ30 60นะครับ0 3 9 นะครับ4 3 9 7 3 9นะครับผม0 6 9 4 6 9 7 6 9นะครับผม ตัวเด่นก็ใช้ข้างบนนี่นะครับผม039นะครับตัวเด่น นะครับเลขราชคัดให้ชุดเดียวนะครับ เพราะถ้าคน FC ที่ได้ฟังก็จะเข้าใจ ทุกขั้นตอนนะครับผมเพราะว่าอธิบายค่อนข้างละเอียดนะครับผม นะครับผม หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อย นะครับผม หลักสิบคือ3กับ6นะครับบนนะครับบนล่างนะครับ ก็คงจะเน้นบนนะครับเพราะใส่หลักร้อยเข้าไปนะครับแต่ก็จะเขียนว่าบนล่างนะครับผมบนล่าง นะครับบนล่าง นะครับ นะครับ เลขราชเน้นให้ชุดเดียวนะครับผม039นะครับ ทำชุดเดียวนะครับออกชุดเดียวนะครับคลิปเดียวเลยนะครับผม ผลครับผม นะครับ เห็นหมดไหมครับ FC ครับ อาจจะทวนให้ฟังนะครับผม เลขนาคราชรัฐบาลไทยนะครับผม ประจำงวดนะครับวันที่1นะครับผม1พฤศจิกายนนะครับผมพยนะครับ67นะครับผม นะครับ เด่นบนล่างนะครับ3กับ6นะครับผมหลัก10 3กับ6หลักหน่วย2 4 5 7 8 9นะครับ เมื่อคัดมาแล้วนะครับผมจะได้ตัวเลขนะครับผม ใช้3กับ6เป็นตัวยืนนะครับผมนะครับบนและล่างนะครับบนและล่าง นะครับเลขล่างเน้นไปที่38 39 30 68 69 60นะครับ หลักร้อยเลขลาดวางไว้047นะครับ จับมาเป็นแพทเทิร์นนะครับให้ดู039นะครับ439 739 069 469 769เลขนักราชเน้นไปที่039ชุดเดียวนะครับผมชุดเดียว นะครับส่วนเลข2ตัวนะครับผม นะครับข้างบนนี้นะครับผม นะครับ นะครับก็เป็นชุดเดียวกันกับชุดนี้นะครับ ได้3ชุด นะครับผม เอาละครับผมหวังว่า FC คงจะเข้าใจนะครับผมยังไงฟังนะครับฟังย้อนดูนะครับ ครั้งสองครั้งเพื่อทำความเข้าใจนะครับผม นะครับ เลขมันมีมันอยู่ในหมวดมันทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับที่เลขราชแยกให้ดูในกลุ่มนี้แหละครับผมนะครับ แยก10หน่วยร้อย นะครับ บนให้ดูแล้วนะครับผม นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม FC เมื่อนะครับผมเมื่อ วันที่16ที่ผ่านมานะครับผมเข้าแค่ตัวนี้นะครับ เข้าแค่รูดบน2นะครับ วาง pattern guideline ไปที่628นะครับผมผลที่ออก962นะครับผิดไปแต้มเดียวนะครับงั้นก็แตก3ตัวนะครับผม นะครับ แต่ตรงนี้ก็ยังมี62นะครับผมเข้า62นะครับเข้าไปที่กลุ่มนี้นะครับครั้งที่แล้วเข้าที่62นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็อธิบายให้ดูจะไปออกผลวันที่1พฤศจิกายนนะครับผม นะครับ2567นะครับ เอาละครับผมท้ายนี้นะครับเลขราชขออวยพร FC ทุกท่าน มีโชคมีลาภกับช่องเลขราชทุกคลิปทุกครั้งครับผม ขอทุกท่านโชคดีรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ